เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
มาอีกแล้วนะครับผมกับสุดยอดรถ เอส ยู วี นะครับคันนี้นะครับผมออกใหม่ป้ายแดง เก้าแสน กว่าครับวันนี้เป็นมือสองนะครับผมเราขายคุณเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับใครสนใจมองหา MG HS นะครับผมวันนี้รับชมเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า MG HS นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า ซี รถปี สองพันยี่สิบ ครับและคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเลขไมล์ที่น้อยมากเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลครับไมล์แท้ เจ็ดหมื่น กิโลเข้ารายการล่ารถสวยครับเพราะว่าอะไร หนึ่ง ไมล์น้อย สอง สวยจัด สาม ประวัติครบ สี่ เป็นรถมือเดียวครับ ห้า รับประกันให้คุณ หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลนะครับและคันนี้นะครับผมได้สีแดงเดิมๆจากโรงงานนะครับสีไม่เคยทำน็อตไม่เคยถอดนะครับที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเนี่ยใช้งานเองคนเดียวรักษามากครับและตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อัตราเร่งบอกเลยว่าดีมากแปลกด้วยครับคันนี้ซื้อใหม่ป้ายแดง เก้าแสน กว่าวันนี้เป็นมือสองนะครับถูกกว่าป้ายแดงไป ห้าแสน ครับเราขายคุณเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับถ้าคุณสนใจซื้อเป็นเงินสดคุณไม่ต้องเสียแวตเพราะว่าคันนี้เป็นรถบ้านรถบุคคลนะครับแต่ถ้าสนใจนะครับผมซื้อเป็นเงินผ่อนตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ครับออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวดผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ แปดพัน บาทครับคันนี้นะครับผมได้ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับติดตั้งมาจากโรงงานครับส่วนกระจังหน้าเป็นลายโครเมียมรวงผึ้งขนาดใหญ่ครับโลโก้ เอ็ม จี เงาปิ๊งเลยครับด้านล่างครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้นะครับผมตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับเพื่อนๆคันนี้นะครับผมได้สีแดงเดิมๆจากโรงงานครับและคันนี้นะครับผมเป็นรถ เอส ยู วี ห้าที่นั่งนั่งได้ห้าคนสบายๆครับคันนี้นะครับผมได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแม็กเนี่ยเป็นสีออกรมดำนิดหน่อยนะครับส่วนยางเนี่ยได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ของดันลอปครับและคันนี้นะครับผมได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยครับเพื่อนๆด้านท้ายนะครับผมเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้ได้ไฟ แอล อี ดี นะครับส่วนคันนี้นะครับด้านล่างเนี่ยมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างท่อคู่ให้มีเซ็นเซอร์ให้สี่จุดเดิมๆจากโรงงานครับลองดูเลยครับผมห้องโดยสารด้านหลังนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าสูงโปร่งโล่งสบายครับถ้าคุณนะครับผมมองหารถใช้งานก่อนสงกรานต์นะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากครับลองดูเลยครับผมน็อตยึดฝาโปรงครับด้านท้ายนะครับตัวโครงสร้างเห็นไหมครับน็อตไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับเพื่อนๆเดิมๆจากโรงงานครับรอยสันหลังเห็นไหมครับรอยซีลกาวเนี่ยเดิมๆเลยรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับผมที่สำคัญคันนี้ภายในนะครับได้พรม สาม ดี ครบถ้วนเลยครับและด้านท้ายเนี่ยตรงนี้อเนกประสงค์มากครับคุณสามารถวางของได้เยอะนะครับเพื่อนๆและดูด้านอ่างเลยครับมาเปิดขึ้นมาเลยครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับผมสามารถใส่ของได้อีกนะครับเพื่อน และนี่ครับผมด้านล่างรุ่นใหม่นะครับผมเขาจะไม่มียางไหลให้นะครับตัวนี้เป็นชุดเติมลมอัจฉริยะให้นะครับลองดูเลยครับผมออปชั่นภายในคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้เขาจัดเต็มมาให้แล้วนะครับลองส่องกันเลยครับสิ่งแรกเลขไมล์คันนี้นะครับเพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลรับประกันไมล์แท้ครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power multi function นะครับปุ่มแป้นต่างๆเนี่ยสภาพกริบเลยครับคอนโซลตรงกลางครับผมเป็นหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับมีฟังก์ชันกล้องถอยหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้หมดเลยครับแอร์เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับผมนะสภาพภายในเนี่ยผมกล้าพูดว่าใหม่เทียบเท่าป้ายแดงครับส่วนตัวเบาะคันนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังแท้ทรงสปอร์ตนะครับภายในเนี่ยเป็นสีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับมีออปชั่นเบาะไฟฟ้าให้ด้วยนะครับตัวโครงสร้างดูกันต่อเลยครับเพื่อนๆคันนี้นะครับนี่ดูเลยเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมาเราย้ำอีกครั้งว่าคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงครับตำหนิหรือว่าริ้วรอยคันนี้นะครับไม่มีเลยใครสนใจนะครับรีบมาจัดเลยครับและห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมตัวเบาะเนี่ยฟองน้ำนุ่มนั่งสบายครับและด้านหลังนะครับผมมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับตรงนี้บอกเลยว่าดีมากๆครับภายในนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าสภาพเนี่ยใหม่เทียบเท่าป้ายแดงนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถ crossover ให้นั่งนั่งได้ห้าคนสบายๆครับภายในบอกเลยว่าสวยจัดเลยครับและตัวโครงสร้างด้านบนดูกันเลยครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่มีการปรับเปลี่ยนซ่อมแซมมานะครับและด้านหน้าชมเลยครับเพื่อนๆตัวโครงสร้างเห็นไหมครับเดิมหมดทั้งสี่บานนะครับคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆภายในครับผม Full Option นะครับผมพวงมาลัย Power Multi Function Air Auto เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าที่สำคัญหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนด้วยนะครับใครสนใจรีบมาจัดเลยครับดูเลยนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนๆนะครับขนาดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับอัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันครับและตัวโครงสร้างเราไปดูกันเลยครับน็อตยึดฝากระโปรงคันนี้นะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซุ้มหัวโช้คซอกด้านในแก้มซ้ายขวาเดิมหมดจากโรงงานครับเห็นไหมครับว่าพลาสติกทุกตัวไม่เคยแกะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะครับคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่าเดิมทั้งคันสวยยันเงาครับฝากระโปรงครับเดิมๆจากโรงงานรอย คิว ซี เม็ดอาร์ คิว ซี ทุกอย่างเดิมหมดครับสรุปนะครับผมกับเจ้า MG HS คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า ซี เลขไมล์แท้ เจ็ดหมื่น กิโลและคันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเข้ารายการล่ารถสวยนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้ เก้าแสน กว่าบาทครับวันนี้เป็นมือสองผมจัดให้ราคาไม่แพงครับเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับใครสนใจนะครับรีบมาจัดเพราะว่าคันนี้ถ้าคุณซื้อเป็นเงินสดนะครับไม่ต้องเสียแวตคันนี้เป็นรถบ้านครับแต่ถ้าสนใจซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับตัวนี้ฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ แปดพัน บาทนะครับถ้าสนใจรีบเข้ามาซื้อครับผมกดจิ้มนิ้วไฟเข้ามาครับ